จ้า
ขุดดินมาถม
แม่น้อยสิถ่ายให้เบิ่ง
เตรียมนั่น
ใกล้ๆกระถางที่แม่น้อยปลูกแล้ว จ้า
ขุดดินมาถม
แม่น้อยสิถ่ายให้เบิ่ง
เตรียมนั่น
ใกล้ๆกระถางที่แม่น้อยปลูกแล้ว การปลูกให้เพื่อนๆได้รับชม ขอบคุณนะจ้าเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ ปลูกในกระถางใหญ่ก่อน นี่เบี้ยนี่สิไปปลูกใส่กระถางน้อยจ้า บ่แม่นหมอลำซิ่งหมอลำไปลำฟ้อนไปฟ้อน ไปเอาบุญนำจ้าเพื่อนๆบุญกฐิน เห็นไหมจ้านี่ นี่ที่ปลูกแล้วจ้าเป็นกระถางใหญ่ แม่น้อยสิเฮ็ดให้มัน เขาว่ามันต้นนั่นพุ่มงามต้นดอกดก นี่ก็แล้วมา บ่แม่นหมอลำซิ่งหมอลำไปลำฟ้อนไปฟ้อน ไปเอาบุญนำจ้าเพื่อนๆบุญกฐิน แม่น้อยปลูกใส่กระถางจ้า นี่ละเพิ่นว่าดอกมะลิดก เนี่ยแม่น้อยซื้อมาเป็นเบี้ยเพิ่นตอน สวัสดีจ้าเพื่อนๆคลิปนี้แม่น้อยสิมาปลูกดอกมะลิจ้า หลังจากที่แม่น้อยซื้อมาไว้โดนแล้วจ้าแม่น้อยบ่ว่างค่าแต่เป็นร่ำงานบุญกิ่งไว้ แม่น้อยสิเวลามันงามแม่น้อยสิถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกแล้วจ้า เดี๋ยวรอถ่ายมันติดให้มัน บ่แม่นหมอลำซิ่งหมอลำไปลำฟ้อนไปฟ้อน ไปเอาบุญนำจ้าเพื่อนๆบุญกฐิน บ่แม่นหมอลำซิ่งหมอลำไปลำฟ้อนไปฟ้อน ไปเอาบุญนำจ้าเพื่อนๆบุญกฐิน เพื่อนๆได้รับชมนะจ้า เบี้ยบ่แพงดอกจ้าเพิ่นว่าเบี้ยละ5 บาทแม่น้อยก็เลยซื้อมาปลูกลองเบิ่ง ปลูกในกระถางใหญ่ก่อน นี่เบี้ยนี่สิไปปลูกใส่กระถางน้อยจ้า จ้า
ขุดดินมาถม
แม่น้อยสิถ่ายให้เบิ่ง
เตรียมนั่น
ใกล้ๆกระถางที่แม่น้อยปลูกแล้ว สวัสดีจ้าเพื่อนๆคลิปนี้แม่น้อยสิมาปลูกดอกมะลิจ้า หลังจากที่แม่น้อยซื้อมาไว้โดนแล้วจ้าแม่น้อยบ่ว่างค่าแต่เป็นร่ำงานบุญกันจ้า
ขุดดินมาถม
แม่น้อยสิถ่ายให้เบิ่ง
เตรียมนั่น
ใกล้ๆกระถางที่แม่น้อยปลูกแล้ว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะจ้าเพื่อนๆแม่น้อยใส่เบิ่งนี่ เบี้ยดอกมะลิจ้าขอบคุณหลายๆนะจ้าเพื่อนๆที่รับชม แม่น้อยปลูกใส่กระถางจ้า นี่ละเพิ่นว่าดอกมะลิดก เนี่ยแม่น้อยซื้อมาเป็นเบี้ยเพิ่นตอน บ่ว่างจักเที่ยจ้าเขาก็สิว่างมื้อนี้ละจ้า งานบุญกฐินหลานจ้า
ขุดดินมาถม
แม่น้อยสิถ่ายให้เบิ่ง
เตรียมนั่น
ใกล้ๆ กระถางที่แม่น้อยปลูกแล้ว บ่ว่างจักเที่ยจ้า เฮาก็สิว่างมื้อนี้ล่ะจ้า งานบุญกฐินหลาย บ่แม่นหมอลำซิ่ง หมอลำไปลำฟ้อนไปฟ้อน ไปเอาบุญนำจ้าเพื่อนๆ บุญกฐินกิ่งไว้ แม่น้อยสิ เวลามันงามแม่น้อยสิถ่ายคลิปให้เพื่อนๆ ได้รับชมอีกแล้วจ้า เดี๋ยวรอถ่ายมันติดให้มัน บ่ว่างจักเที่ยจ้า เฮาก็สิว่างมื้อนี้ล่ะจ้า งานบุญกฐินหลาย งานปลูกให้เพื่อนๆ ได้รับชม ขอบคุณนะจ้า เพื่อนๆ ที่รับชมคลิปนี้ เพื่อนๆ ได้รับชมนะจ้า เบี้ยบ่แพงดอกจ้า เพิ่นว่าเบี้ยละ 5 บาท แม่น้อยก็เลยซื้อมาปลูกลองเบิ่ง กฐินจ้า แม่น้อยว่างมื้อนี้ แม่น้อยเลยสิมาปลูกจ้า เบี้ยละบ่แพงเด้อจ้า เพิ่นว่าดอกมะลิดกจ้า ดอกดกพันธุ์ดกจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่น้อยสิลองปลูก อ่านปลูกให้เพื่อนๆ ได้รับชม ขอบคุณนะจ้า เพื่อนๆ ที่รับชมคลิปนี้ จ้า
ขุดดินมาถม
แม่น้อยสิถ่ายให้เบิ่ง
เตรียมนั่น
ใกล้ๆ กระถางที่แม่น้อยปลูกแล้ว งามก่อนให้มันเป็นดอก แม่น้อยสิถ่ายคลิปให้เพื่อนรับชมจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวอยู่ต้นหนึ่ง เดี๋ยวอยู่เบี้ยหนึ่งจ้า เนี่ย เบี้ยนี่ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะจ้าเพื่อนๆ แม่น้อยใส่เบิ่งนี่ เบี้ยดอกมะลิจ้า ขอบคุณหลายๆ นะจ้าเพื่อนๆ ที่รับชม สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้แม่น้อยสิมาปลูกดอกมะลิจ้า หลังจากที่แม่น้อยซื้อมาไว้โดนแล้วจ้า แม่น้อยบ่ว่าง คาแต่เป็นลำงานบุญ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้แม่น้อยสิมาปลูกดอกมะลิจ้า หลังจากที่แม่น้อยซื้อมาไว้โดนแล้วจ้า แม่น้อยบ่ว่าง คาแต่เป็นลำงานบุญ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะจ้าเพื่อนๆ แม่น้อยใส่เบิ่งนี่ เบี้ยดอกมะลิจ้า ขอบคุณหลายๆ นะจ้าเพื่อนๆ ที่รับชม เพื่อนๆ ได้รับชมนะจ้า เบี้ยบ่แพงดอกจ้า เพิ่นว่าเบี้ยละ 5 บาท แม่น้อยก็เลยซื้อมาปลูกลองเบิ่ง เห็นไหมจ้านี่ นี่ที่ปลูกแล้วจ้า เป็นกระถางใหญ่ แม่น้อยสิเฮ็ดให้มัน เขาว่ามันต้นนั่นพุ่มงาม ต้นดอกดก น้อยก็เลยเอามางามก่อนให้มันเป็นดอก แม่น้อยสิถ่ายคลิปให้เพื่อนรับชมจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวอยู่ต้นหนึ่ง เดี๋ยวอยู่เบี้ยหนึ่งจ้า เนี่ย เบี้ยนี่ปลูกในกระถางใหญ่ก่อน นี่เบี้ยนี่สิไปปลูกในกระถางน้อยจ้า อ่านปลูกให้เพื่อนๆ ได้รับชม ขอบคุณนะจ้า เพื่อนๆ ที่รับชมคลิปนี้ บ่แม่นหมอลำซิ่งหมอลำไปลำ ฟ้อนไปฟ้อน ไปเอาบุญนำจ้าเพื่อนๆบุญกฐินกิ่งไว้ แม่น้อยสิ เวลามันงามแม่น้อยสิถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกแล้วจ้า เดี๋ยวรอถ่ายมันติดให้มันงามสวัสดีจ้าเพื่อนๆคลิปนี้แม่น้อยสิมาปลูกดอกมะลิจ้า หลังจากที่แม่น้อยซื้อมาไว้โดนแล้วจ้าแม่น้อยบ่ว่างค่าแต่เป็นร่ำงานบุญกันจ้า ไปร่ำบ้านนั่นบ้านนี่จ้าเพื่อนๆ
รับหมอลำซิ่ง
แม่น้อยปลูกใส่กระถางจ้า นี่ละเพิ่นว่าดอกมะลิดก เนี่ยแม่น้อยซื้อมาเป็นเบี้ยเพิ่นตอนเห็นไหมจ้านี่ นี่ที่ปลูกแล้วจ้าเป็นกระถางใหญ่ แม่น้อยสิเฮ็ดให้มันเขาว่ามันต้นนั่นพุ่มงามต้นดอกดก นี่ก็แล้วมา แม่น้อยปลูกใส่กระถางจ้า นี่ละเพิ่นว่าดอกมะลิดก เนี่ยแม่น้อยซื้อมาเป็นเบี้ยเพิ่นตอนเห็นไหมจ้านี่ นี่ที่ปลูกแล้วจ้าเป็นกระถางใหญ่ แม่น้อยสิเฮ็ดให้มันเขาว่ามันต้นนั่นพุ่มงามต้นดอกดก นี่ก็แล้วมา คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะจ๊ะเพื่อนๆแม่น้อยใส่เบิ้งนี่ เบี้ยดอกมะลิจ้าขอบคุณหลายๆนะจ้าเพื่อนๆที่รับชมงามก่อนให้มันเป็นดอก แม่น้อยสิถ่ายคลิปให้เพื่อนรับชมจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวอยู่ต้นหนึ่ง เดี๋ยวอยู่เบี้ยหนึ่งจ้าเนี่ยเบี้ยนี่กิ่งไว้ เดี๋ยวแม่น้อยสิ เวลามันงามแม่น้อยสิถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะจ้า เดี๋ยวรอถ่ายมันติดให้มันกิ่งไว้ เดี๋ยวแม่น้อยสิ เวลามันงามแม่น้อยสิถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะจ้า เดี๋ยวรอถ่ายมันติดให้มัน บ่ว่างจักเที่ยจ้าเขาก็สิว่างมื้อนี้ละจ้า งานบุญกฐินหลายปลูกในกระถางใหญ่ก่อน นี่เบี้ยนี่สิไปปลูกในกระถางน้อยจ้า อ่านปลูกให้เพื่อนๆได้รับชม ขอบคุณนะจ้าเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ สวัสดีจ้าเพื่อนๆคลิปนี้แม่น้อยสิมาปลูกดอกมะลิจ้า หลังจากที่แม่น้อยซื้อมาไว้โดนแล้วจ้าแม่น้อยบ่ว่างค่าแต่เป็นร่ำงานบุญกับปลูกในกระถางใหญ่ก่อน นี่เบี้ยนี่สิไปปลูกในกระถางน้อยจ้า จ้า
ขุดดินมาถม
แม่น้อยสิถ่ายให้เบิ่ง
เตรียมนั่น
ใกล้ๆกระถางที่แม่น้อยปลูกแล้ว จ้าเห็นไหมจ้านี่ นี่ที่ปลูกแล้วจ้าเป็นกระถางใหญ่ แม่น้อยสิเฮ็ดให้มันเขาว่ามันต้นนั่นพุ่มงามต้นดอกดก นี่ก็แล้วมา บ่แม่นหมอลำซิ่งหมอลำไปลำ ฟ้อนไปฟ้อน ไปเอาบุญนำจ้าเพื่อนๆบุญกฐิน คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะจ๊ะเพื่อนๆแม่น้อยใส่เบิ้งนี่ เบี้ยดอกมะลิจ้าขอบคุณหลายๆนะจ้าเพื่อนๆที่รับชมปลูกในกระถางใหญ่ก่อน นี่เบี้ยนี่สิไปปลูกในกระถางน้อยจ้า กฐินจ้าแม่น้อยว่างมานี่แม่น้อยเลยสิมาปลูกจ้า เบี้ยละบ่แพงนะจ้าเพิ่นว่าดอกมะลิดกจ้า ดอกดกพันดกจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวแม่น้อยสิลองปลูก แม่น้อยปลูกใส่กระถางจ้า นี่ละเพิ่นว่าดอกมะลิดกเนี่ยแม่น้อยซื้อมาเป็นเบี้ยเพิ่นตอน คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะจ๊ะเพื่อนๆแม่น้อยใส่เบิ้งนี่ เบี้ยดอกมะลิจ้าขอบคุณหลายๆนะจ้าเพื่อนๆที่รับชมกฐินจ้าแม่น้อยว่างมานี่แม่น้อยเลยสิมาปลูกจ้า เบี้ยละบ่แพงนะจ้าเพิ่นว่าดอกมะลิดกจ้า ดอกดกพันดกจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวแม่น้อยสิลองปลูก สวัสดีจ้าเพื่อนๆคลิปนี้แม่น้อยสิมาปลูกดอก